สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ พามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถที่จะซื้อที่ดินเปล่า ที่แปลงติดกันอีก หนึ่งร้อย ตารางวาได้ด้วยนะคะ ซื้อเพิ่มได้ค่ะ เพื่อเพิ่มขนาดของพื้นที่นะคะ อยู่ใกล้กับขนส่งค่ะ หลังนี้นะคะ ทำเลดีๆค่ะทุกท่าน ขนส่งชะอำนะคะ เขานางพันธุรัตน์โคกเศรษฐี ทางลงหาดบางเกต หาดชะอำ ถนนเพชรเกษมนะคะ พื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับพักอาศัย เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ บรรยากาศเงียบสงบ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ ลองมองนอกกระจกไปนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติเลยค่ะ ตัวบ้านตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สี่แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น สาม เครื่องนะคะ และติดพัดลมระบายอากาศไว้พร้อมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีชุดครัวบิวอินค่ะ แบบครบๆพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ อายุบ้านหลังนี้ สาม ปีค่ะ ราคา สองล้านเก้าแสนบาท ราคานี้พร้อมโอนนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา ส่วนที่ดินเปล่าข้างบ้านนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวาเป็นที่ดินเปล่าสามารถซื้อแยกได้เลยนะคะ อีก เก้าแสน บาทค่ะ ถมแล้วด้วยนะคะ และมีรั้วประตูพร้อมค่ะ ปลูกพืชผักไว้บ้างแล้วนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ บ้าน สองล้านเก้าแสน บาท ที่ดินเปล่า เก้าแสน บาทนะคะ ชมภายในให้ทั่วๆกันก่อนนะคะ บ้านสวยๆ บรรยากาศดีๆค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่กันได้เลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจ้าของขายเองด้วยค่ะทุกท่าน ที่ดินจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ในเขตของชะอำ เดินทางสะดวกสบาย อยู่ใกล้ทะเลนะคะ เดินทางไปเที่ยวก็ได้ พักผ่อนก็ดีนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่าน มีไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ เจ้าของขายเองด้วยนะคะ แปลงนี้ยังไงติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะคะ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ